ชื่อโบนัสค่ะ
ชื่อตี้ครับ
ชื่อแครอทนะคะ
เอ่อ คิดว่าปกตินะคะ
ก็เยอะนะครับ แล้วก็มันมีหลายอย่างที่ต้องทำด้วย
ก็ไม่มากขนาดนั้นมั้งนะคะ
โซเชียลนั่นแหละค่ะ
คงจะเป็นธุรกิจมั้งครับ แล้วก็มีเกมนิดหน่อย แต่ก็ชอบหาตังค์ด้วย
ดู YouTube ดูไปเรื่อยๆค่ะ
เอ่อ มีค่ะ ก็โซเชียล เอาแอปไหนดีคะ
เรื่องแบบนี้ผมว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับดวง แล้วก็อารมณ์ด้วยอะ
อืม ก็มีนะคะ เราเห็นอะไรหลายๆอย่างในนั้น แต่ส่วนมากหนูจะชอบคุยกับคนในนั้นมากกว่าค่ะ บางทีก็เศร้านิดนิดหน่อยมานิดหน่อยนะคะ เพราะเพื่อนในออนไลน์เนี่ย แต่ก็มีความสุขนะคะ น่าจะมากกว่าตอนที่ไม่ได้เล่นนะคะ